พี่เดนไปไหนอะพี่เดนอะ
24เพื่อน
แต่ตอนนี้
ตู้เนี่ยเอ็งอยู่ไหน
พี่อยากทำอะไรพี่
ตู้
จ๋าขายยาอยู่ไง
ชลีได้ไหม
เย้ขายยา
ชลีอยู่ปะ
เออพอดีได้พอดใหม่มาลองลำโพงบนพอเอ้ยสวัสดีครับ
พี่เฉินสวัสดีครับพี่
24สวัสดีครับสวัสดีครับจี
เฮียมึงถอยสักทีดีบอล
ไม่ต้องไปใช้เดียว เอ้ย ถ้ามึงไม่มีแกงแล้วงี้กระท่อมกับโอเปียมในตู้มึงก็ไม่ได้ใช้อะดิ
ใครมีแก๊ง
ใช้
ใครมีแก๊ง
ใช่ปะไอคอนเนี่ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
จะลาสิขาแล้วจะละทางโลก
ลาสิขาครับพี่
มักทางธรรม
ถามจริง
เออ
เอา
เชี่ยอย่างว่ามันฆ่าคนมามากอะเนาะมันฆ่าคนมามากแล้วอะ
พี่แนะนำมาหน่อย
นะ
สายบุญอะ
ไม่พี่จะแนะนำอะไรได้มันไอ้คอนเนอร์มันฆ่าคนมาเยอะด้วยอะมันก็พูดยากว่ะมันแต่อย่างว่าไม่ได้หรอกถึงเวลาคนเรากลับตัวกลับใจมันไม่มีสายน้อง
รวมๆเป็น10 ล้านตัวเลยอะพี่ที่ฆ่าเนี่ย
โว้ยมันมันเรื่องตัวเล็กตัวน้อยด้วยมันก็มีก็ถูก
พวกบ้านเล็กบ้านน้อยนะ
เออไอพวกตัวเล็กตัวน้อยที่ยังไอพวกตัวเล็กตัวน้อยที่ยังไม่เกิดก็มีเยอะ มียากเลยว่ะช่วยยากเลยอย่างงี้ และเองเล่นฆ่าทุกวันด้วยอ่ะเช้ากับวันเย็นน้องไม่ให้กะให้เขาเกิดกันบ้างเลย
ไม่ขนาดนั้นก็พี่เดี๋ยวซีดพอดี
เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวเย็น อะไรวะยาใหม่มียาใหม่ด้วยเหรอ
ครับยาแบบใหม่อะแบบใหม่อะที่
ยังอะไรวะเป็นไงวะช้ากว่าเดิมนี่
ไปครับดิ
ไม่กูได้ข่าวช้าสัตว์เลยพี่เหรอ
ได้มียาขาย
ยาหมดแล้ว
เออใช่ยังไม่มีแกงแกงไม่มีขายพี่เอ้ยไม่มีไม่มีไว้ขายอ่ะ
ไปหาตั้ง50 ขวดไป
โธ่เลยยำกระทุ่มแบน
ไปทำไมกระทุ่มแบนวะ
เออไปสักไกลเลยเฮีย ไอ้เฮียนี่ไปบ่อยนะอยู่แถวสุพรรณนะกันนั่งกระเดือไปถึงกระทุ่มแบนนะไอ้สัตว์สาย4สาย5นะกูถามหน่อยมีอะไรวะแถวนั้นนะ
มึงพูดใครวะ
ฮะมึงไง
กูยังไม่ได้พูดสักแอะกระทุ่มแบนเนี่ยไอ้เนี่ยพูดเนี่ยมันไปนี่
อ๋อเหรอ
เอ้ย อะไรน้อง
ไม่ทำอะไร
เอ้ยมีโพนาซินตายไปเลยน้อง
มีเหรอ
ไป let's go man
ไปแป๊บกินข้าวไม่รู้ว่ามีไม่มี
มี3อันเท่านั้นแหละไอ้เฮียไอ้นี่ก่อนก็ได้เพื่อนครับบอกก็ได้
ไปที่ไปฝั่งนู้นเลยไปกูรอฝั่งนู้น
เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว โอ้ลืมไปเก็บของซ่อม เฮียเรายังไม่ตาย
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า
ไหนอะยาอะไรวะ เอ้าอะไรเหี้ยนี่เขาไอ้มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ ครับยาเหรอมึงครับยาเหรอ
อะไรเพื่อน ตีวุฒตีวุฒตีวุฒ
ตีอาวุธอาวุธเหี้ยเหรอตีอะไรอีกอะ
ปากแดงปากแดง
อ๋อมึงทำปากแดง
ไอ้เพื่อน
เชี่ยไม่บอกว่าคนข้างในเขาสักให้ได้จะไปทำเองทำเหี้ยอะไรมึงบ้าเปล่า
ปาก แดงจะไว้ใจ
คือกูว่าแล้ว
ดาวของให้หน่อยพี่
เรียกกูเล่นเนี่ย
เอาเหรอเอายังเล่นเหรอตัวทีเพื่อน
ดูเลยตอนกูขายเพชรถูกๆไม่เอากันพอตอนนี้กูไม่มีขายแล้วถ้าหากูกันไม่เลิก ไอ้สัตว์
เอาเพชรเพชรหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดแต่กูเหลือเก็บไว้นิดหน่อยไม่อยากขายหมดเพื่อน
มึงไม่ใช่ขายเหรอ กูมีเยอะวะ
มีเหรอไม่กูเข้าไปทำเป็นไวเบไง มีมึงเหลือเท่าไหร่มึงเหลือเท่าไหร่มึงเหลือเท่าไหร่
15,000
ก็เฮียแล้ว
แล้วแต่
แบ่งมา3,000ดิแบ่งมา3,000ดิเอาตีไวเบดิ
แป๊บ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 
3,000เนื้อตีทีละ50ได้หลายอันอยู่ เหลืออะไรวะ
รอ5 นาทีเพื่อนเดี๋ยวคว้าให้ยา
3,300 เออ
ใจแจม
ไปขอตีเหรียญทองแป๊บนึง
กระเป๋าอะไรดักไซ เก็บของด้วย
729พี่
สองสี่พี่
เก็บของด้วยเก็บของด้วย กระเป๋าอะไรนะมาร์ค
สองสี่พี่
729พี่
สองสี่อะไรพี่
เฮียเดี๋ยวกูยังไม่ได้พูดเลย
ใช่เหรอครับพี่ เสียงพี่มันแว่วอยู่ในหูผมตลอดเลยนะครับพี่
เฮ้ยโอ้โหแล้ววันนี้กูรีบบวกกาชาปองไปทำเฮียเนี่ยพา
ไอ้มาร์คบอกแล้ว
729 พี่
กูงงอยู่ทีนี้
729
ไม่เป็นไรจำได้อยู่
เธอเขาบอกมีตังค์อะขอตังค์หน่อย 100
บวกก่อนบวกก่อนบวกก่อน
พี่เชนครับ
ขออนุญาตอัปเดตยอดเงินแก๊งที่ส่งมา
พี่เชนครับ
โอเปียมอย่างเดียวอ่ะพี่
ใช่ใช่เป็น อย่างเดียว
What's up brother
เออ พี่บังบอกว่าอยากให้พี่ขึ้นปากแดงให้ครับ
ต้องรอกูเติมกาชาว่ะตอนนี้กูหมดว่ะ
ถูกครับพี่ พี่บังยินตีอาวุธอยู่
เฮ้ยเหี้ย อัปเดตกันอัปเดตกันอัปเดตกาชาแก๊งก่อนอัปเดตกาชาแก๊งก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้ดูอยู่อุตส่าห์สนับสนุนมาเพิ่ม
เฮ้ยอยากได้ถูกมือมาใช้ฟรีไหม
อะไรเนี่ย2,000 3,000ตีเป็น3,000แล้วกันง่ายๆ หาร เฮ้ยใช่เหรอวะค่อยถูกวะถูกแล้วดิเพิ่มอีก3,000 1,000 หาร10ถูกแล้ว
เอ้ยแต่
เพิ่มอีก300 ลูกเป็น 2,000 ทั้งหมดตอนนี้เป็นเดี๋ยวเพิ่งนะ1829บวกอีก300
บางทำไมครับยามันเห็นไอเทมก่อนเหรอ
2,129 ลูกครับ อ่ะ เน้นๆอิ่มๆกันไปสับแก๊งดูอยู่ที่ส่งเงินแก๊งกันมานะฮะขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุก donate ครับขอบคุณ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 ครับพี่ขอบคุณครับพี่ชาย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณทุกคนที่สนับสนุนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮียทุกวันนี้จะแตะ3,000จริงเหรอเนี่ยนี่จะสิ้นเดือนแล้วใกล้แล้วเนี่ยทำเป็นเล่น ไอ้เฮียมี3,000ลูกวะเนี่ย ของจริงจัด นี่จะถึง3,000ลูกจริงเนี่ยคนดูผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยไอ้เชี่ยไวอยู่นะเนี่ย มากันทีละ10 บาท40 บาทบางคนมา1,000มันมี1,100มาเนี่ยมี1,100สองรอบแล้ว เนี่ยมีคุณผู้ชม donate มา1,100สองรอบแล้วสองรอบแล้ววันนี้1,100สองทีแล้ว1,100สองที400ทีหนึ่ง100ทีหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็10มา45บ้าง100บ้าง200บ้างก็มี บาทหนึ่งก็ยังมีคงมีมาเรื่อยๆ5 บาทก็ยังมี ลงการผสมเล็กผสมน้อยเยี่ยแม่งถึง3,000เฉย
พี่บังอย่าลืมดูนะครับว่ามันติดแล้วอ่ะ
เออ
ผมเองพอไม่ต้องผมเองไอ้เหี้ยผมเองไอ้สัตว์
ตอนนี้มีติดเลยสัตว์
ว่าไงเมียว พี่อยู่ตู้ล่างขวาน้อง
จบแล้วผมจบไปแล้วผมจบไปแล้วไม่ต้องห่วงอะไรนี้ไม่มีงงผมจบไปแล้วจบของใหม่ไปก่อนเดี๋ยวงง เอาผม 100,000เข้ายังพี่มันเงินในเกมน้องไม่เอาอะไรนะเพื่อนรอครับยาขายยาเพื่อน
ยืนทำเหี้ยอะไรวะเพื่อน
ตู้มียาเหลือไว้บัง
ขายบาร์เลย
อ๋อมึงเอาดีออยบาให้บาหมดแล้วเหรอ
มีครับ
CBD oil นะไอ้บา
ไม่มีโอเปียมครับมีแต่แคปพีครับ
อ๋อเออ
แคปพีแล้วก็กระท่อมนี่หน่อยโอเปียมก็มีพี่แต่ยังไม่ได้โผล่แต่ว่า
เออ ดูอยู่ส่งกันแก๊งเฮียก็จะครับยาไงให้กูช่วยปะล่ะ
จะครับยาเหรอเฉิน ไม่มีเงินแดงไหม5,000
มี
ช่วงนี้พี่ขายยาเหรอครับพี่เฉิน
เออ เฮียแต่กูต้องเคลียร์น้ำหนักตัวดิทางนี้ใช่ปะ
1172 ใช่ใช่ใช่
หรือว่าเดี๋ยวโยนของให้มึงครับหรือว่าไง
กูยืมไอ้กูขอเงินแดงอ่ะ5,000
ต่อยนะ
พี่
1172
พี่โคตรทรงหัวจ่ายเลยครับพี่
อ่ะ มึงทรงหัวจอร์จกูยังไม่พูดเลยสัตว์
ครับเองเลยลุกเองเลยเพื่อน
หัว
อีเหี้ย
หัว หัวจออะไรพี่ ดูพี่ดูทรงผมดิเนี่ย
เออโคตรหัวจอร์จเลย
ผมเนี่ยแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ครับ
ไหนไอ้นุครับยังไงกูไม่มียา
มึงขาดอะไรอ่ะ
กูไม่มีหมดอะไอสัตว์กูมีแค่แคปพี กระท่อมไม่มีมอร์ฟีนมีไดวีดไม่มี มึงครับเลยกูจะรอ
อ๋อขาดแค่กัญชาแห้งเหรอ
ครับเลยไม่มีทุกเกือบทุกอันไอ้เหี้ยกูมีมอร์ฟีนอย่างเดียวมอร์ฟีนก็มี10 กว่าขวดเอง
เฟี้ยวครับพี่
ไอ้ก็โยนของให้ซันแดงมาหมดแล้วไม่มีของแล้ว
อันนี้พี่ขายยาแก๊งหรือว่าขายยาส่วนตัวครับพี่เจน
ยาแก๊งดิ
พี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ไม่กูไม่มียากูให้ซันหมดแล้วไงกูจะเอาจากไหนอีกอะ
พี่ว่าเอาของหน่อยพี่ว่า
ไอ้ที่ยิ่งขายทั้งวันก็หงุดหงิดเหมือนกันนะทำไปเล่นเวลาเจอตำรวจไล่เจอเฮียอะไรพวกเนี้ย เฮียกูโคตรอยากกระทืบไปพวกใส่พวกหูไอ้พวกหมวกหมีเฮียอะไรพวกนี้เลย แม่งหงุดหงิดชิบหายเฮียวันๆขายทั้งวันไอ้สัตว์
67
เจอพวกใส่หมวกหมีปัญญาอ่อนอีกไอ้เฮียเอ้ยอย่าเปิดแม่งชิบหายไอ้สัตว์ โคตรติดใจเลยเฮีย
แป๊บนึงนะ
สวัสดีครับลูกพี่
พวกหมวกแก๊ปไม่ติดนะติดพวกหมวกหมีเฮียแล้วเนี่ยอย่าเปิดแม่งไหมเอาลูกน้องลูกน้องเหรอ
ใช่ครับลูกพี่
เอาสวัสดีครับลูกน้อง
สวัสดีครับลูกพี่
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่รู้เราเหรอเนี่ย
ยาครับ
ครับยายอยู่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่เห็นเลยไม่เห็นแล้วที มียืนคิดอะไรมันเพลินอยู่
อ๋อเมื่อกี้คิดใช่ไหมครับ
ใช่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 คิดอะไรมันเพลินเฉย
มีเรื่องเปล่าวะมีเรื่องเหรอ
ไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มีไม่มี
ว่างสวัสดี
ไม่มีไม่มีไม่มีติดในเพื่อนไม่ต้องห่วง ครับอะไรใกล้เสร็จอย่างวะอีกไกลเลยเหรอ
เออตี
มึงไม่เปิดกล่องดำไปเลยว่าเพื่อนเอากล่องมาแลกกล่องดำแล้วเปิดไหมมึงเอาไม่ได้เอาไม้แล้วนี่มึงจะเอาไม้อีกเหรอ มึงจะเอาไม้ไปทำเฮียอะไรอีกวะ
ขึ้นไม้สามครับพี่
ไม่ต้องเสือก
อะ
เอา
เอ้ยเฮียถามบังไอสัตว์ไม่ได้ถามบา
ไม่เผื่อพี่บังไม่ว่างตอบ
ไม่ต้องเสือก
เอ้า
เฮ้ย
ผมมากับคนที่เท่ที่สุดใน
ฮัลโหลไม่ได้รับสาย
ทุกพ ศ
มึงจะเอาเพชรป่ะ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิแบ่งมานิดนึงแบ่งมานิดนึงดิเอาเจียเบแบ่งมาหน่อยดิ ใบเบล่าสุดของแก๊งขายไปแล้ว ของแก๊งด้วยของตีมาใหม่ด้วยได้ทั้งหมด 40 ล้าน
แค่นี้
ขายไป200อัน
หืม
อารีนาซื้อเห็นบอกว่ามีปัญหากับพวกอะไรพวกไอ้สีน้ำเงินที่อะไรด้วยบอกจะซัดจะทำเกาะสามเกาะกันล้มอ่ะเกาะกันล้มปืนสามอ่ะ
เขาน่าจะซัดกันเร็วๆนี้ครับพี่ผมว่านะ
เออจะซัดก็บอกพวกอะไรสีน้ำเงินที่อะไรก็ไม่รู้
ใหญ่เลย
เห็นบอกหมันแม่งเนี่ยตอน airdrop อะไรไม่รู้
แต่ผมว่าสีน้ำเงินไม่กล้าพี่
ไม่พี่ว่าสีน้ำเงินก็กล้าเหมือนกันแต่ว่าของไม่พร้อมสู้ไม่ได้หรอกยากเฮียเขามีเกาะล้ม40คนไล่สัตว์เขาทำอยู่
น่าจะหวั่นๆนิดนึงป่ะพี่
คือมันไม่ถึงขั้นหวั่นหรอกแต่แค่แบบมันก็ใช้คำว่าสู้ยากดีกว่ามันไม่ถึงขั้นมันไม่มีใครกลัวใครหรอกถูกปะล่ะแต่ว่ามันสู้ยากเว้ย
ใช่ครับพี่
สู้ไม่ได้หรอกเฮียเออ ไอ้เหี้ยของเขาไม่คนมันมีของกับคนไม่มีของมันไม่เหมือนกันเว้ย
ไม่พี่แต่ถ้าคนเขาหมั่นกันมีหรือไม่มีเขาก็ใส่หมดนะพี่
ก็ใส่หมดแต่หมายถึงว่าก็หมายถึงว่าเสียเปรียบไงใช่ปะล่ะ ไอ้เหี้ยเพราะขนาด airdrop ยังกระทืบกันได้มันถูกปะล่ะมันก็ตีโจทย์กันได้อยู่แล้วถูกปะล่ะมันก็หมั่นกันมีแผลอะคนมันมีแผลกันอะ
ถูกครับพี่ อีกคนนึงก็แบบว่าเตรียมของไงอีกคนนึงก็แบบว่าไม่มีไง
ไอ้เหี้ยฝั่งหนึ่งสีเขียวอะไอ้เหี้ยแต่ฝั่งหนึ่งสีน้ำเงินอะก็ใครแข็งกว่าก็นั่นน่ะก็แค่นั้นเองก็เลือกไปใครสีไหนแม่งแข็งกว่า
ถูกครับ
รอไปหัวไป
อะไรเพื่อน
ไอ้แก๊งสีเขียวสีน้ำเงินอะถูกปะล่ะ
เออสีเขียวสีน้ำเงินใช่ใช่ใช่
แข็งกว่าก็แดกไป
ก็เราเหมือนก็เหมือนถีบหน้ากันอ่ะก็ย่ำหน้ากันไปใครแพ้ก็เหมือนโดนย่ำหน้าแค่นั้นเองก็เหมือนโดนถีบหน้ามึงกระจอกกูอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ถูกครับพี่
เพราะเขาบอกเขาติดใจใน airdrop ไง ในปัญหาตรง airdrop ไง
ใครแพ้ก็เป็นรองอะครับพี่
เออแล้วติดใจจัดเลยอ่ะ
โด นว่าเลยอะโดนว่าสุด
ก็ถึงขนาดซื้อไวเบ500กว่าอันอ่ะ600อันอ่ะพร้อมกันทีเดียวอ่ะมึงว่าไงอ่ะ
โอ้โห
สีเขียวอ่ะสีเขียวซื้ออ่ะสีเขียวซื้อบอกเอาไปทำก่อนแล้วบอกเอาเพิ่มอีกรับไม่อั้นแล้วรับราคาอันละ200,000อ่ะมึงว่าสด
ว่าใช่ละกันอะ
โอ้
ปะล่ะ
โคตรสดแหละ
เออแล้วปัญหาคือติดต่อซื้อกูเราด้วยบอกจะขึ้น
ว่าใช่ละกันอะ
MK3 กระบอกที่ 12 มึงว่าไง
ไม่ ละไม่ล่าสุดมาติดต่อผมครับพี่ผมให้ติดต่อให้พิเศษครับ
เป็นไงอ่ะไอ้เฮียก็บอกแล้วเอาจริง
เอาจริงอยู่แล้วพี่แผนมันกว้างเนาะ
โอ้ยเฮียมัน เหมือนรอยแผลเป็นว่ะน้องมันลบมันก็ไม่มีวันหายหรอกหรือว่าล่ะมันก็ยังคงเห็นรอยอยู่อะ
สี อันนี้สีอะไรสีอะไรวะบาร์
ถูกครับพี่ สีน้ำเงินกับเขียว
เขียวกับน้ำเงินเขียวกับน้ำเงิน แต่ที่ได้ยินมาเขียวจะเปิดน้ำเงินนะเขียวจะเปิดเขียวจะเปิดที่พูดอะเขียวจะเปิด แล้วบอกว่าอะไรกลัวเหมือนกับน้ำเงินยังไม่พร้อมเขาบอกให้แบบอยากเจอพร้อมๆอะแบบว่าไม่งั้นเขาบอกเดี๋ยว
โอ้น้ำเงินลดเยอะนะเขียวไหวเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาบอกว่า
เขียวเขียวตึงนะเอาตรงเลย
ไม่เขากลัวเหมือนกันว่าตรงเนี่ยแบบถ้าแบบแพ้เลยแบบมึงแบบของไม่พร้อมอย่างเงี้ยก็จะมีข้ออ้างได้ว่าอยากเจอแบบเต็มๆอะแบบเต็มๆอะให้มึงเตรียมตัว
เกาะน่าจะครึ่งแก๊งแล้วมั้งน้ำเงินน่ะ
ครับ
เกาะนาโนอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยใครโดนเนทมา5,000กับอีก2 บาทวะพ่อไอ้สัตว์ ถามจริง โห ใครโดเนทมาวะ5,000ไม่ว่ามีเศษ2 บาทด้วย ไอ้เหี้ยดูอยู่ส่งเงินแก๊ง ไอ้เหี้ยนี่น่าจะเป็นเฮดดูอยู่ปะเนี่ย ไอ้นี่น่าจะเป็นเฮดดูอยู่เลยล่ะกูว่าเดี๋ยวบวกเพิ่มให้ก่อน งานใหญ่ เชี่ยเฮดดูอยู่แม่งมาว่ะ บับ เชี่ย5,376อย่างไว76หาร10
เจ้า
537 ลูก
เรามีอุปกรณ์ปืนใช่ปะของกูมีหลายชุดใช่ปะ
บวก 2129เป็นไงอะอย่างที่กูพูดไปล่ะกูบอกแล้วได้ยินปะล่ะได้ยินปะล่ะได้ยินปะล่ะ
เออ เออเสียงเขา เขียวเอาจัดเลย
เออก็กูบอกแล้วว่าเอาเขาเอาจริงเขาจะเอาจริงๆ ได้ยินปะล่ะบอกจะขึ้นปืนแล้วเนี่ยได้ยินปะล่ะ
มีกรีดร้องอะพี่ผมว่าใครแพ้แบบโดนย่ำจริงอะแบบหน้าเละเลยอะ
ตอนนี้ 2,666
แบบเปิดแน่หนักแน่
ไอ้เหี้ยบ้าจัดก็ดูถามจริง ไอ้เหี้ยนี่ถึงโอ้โหเหี้ยมึงนะ วันนี้27 8 29หุ้ยเหี้ย เนี่ยจริงมีถึง 3,000 นะเนี่ย มัมมี่ของโมด้าที่อยู่เมกา ฝากส่งกันแกงครับมัมมี่ของโมด้าที่อยู่เมกาอะไรคือเมกาวะ อะไรคือเมกะ มันมีของโมด้าที่อยู่เมกะ อ๋อเมกากูก็ไปหาเมกะเมกะคุยแล้วกูว่าเมกะเฮียอะไรวะก็แล้วนึกอยู่สะพานเหล็กว่าแถวพวกเมกะบางนาหรือเฮียอะไรวะ อ๋ออเมริกา โทษทีพี่ ขอบคุณครับ มาดินนะปะโจ หลานลุง จ้ามาโดหลานลุง จ้ามาโจหลานลุง น่ารักน่าเยอะจริงเลยนะยานยุง วันนี้หนูจิงเจ้ายังใจอยู่หลานยุง
หนูจริงแล้วนะ
เก่งมากยายหลานยุง
ลุงจริงหรือยังอ่ะ
ยุงยิงแงว
ให้ก่อนแล้วก็เอาเงินมา
เฮ้ยพี่บุ๊กสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสุดหล่อครับ
นี่ไม่ต้องทำเสียง boxing ก็ได้แม่ไหนได้ข่าวว่าจะตีสีน้ำเงินก็ไม่ต้องทำแบบไอ้นี่ก็ได้เสียง boxing กับผมก็ได้พี่
เอาไม่ใช่สีขาวเหรอ
ไอ้ไม่ใช่สีขาวไม่อยู่ในสายตาแล้วผมใหญ่นี่เลยพี่อย่าเอาผมไปนี่เลยครับ
มันใช้เท่าไหร่นะ
สีขาวผมไม่ได้อยู่ในสายตาพี่อยู่แล้วครับใหญ่ๆนี่เลยพี่อย่าพูดอย่างนี้เลย คนที่อยู่ในสายตาพี่คือสีน้ำเงินครับพี่ถูกไหมล่ะ
พี่ไม่เคยบอกใครเลยนะ
ผมรู้ผมดูออก
ช็อกไปแล้วมั้ง
นับวันนับวันนี้พี่ยิ่งไม่เหมือนมนุษย์ขึ้นทุกวันเนาะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ว่าซีมันใช้เท่าไหร่นะ3ใช่ปะ
เมียพี่เลือกให้
สักหน้าสักขาออกหน้าออกปากไปหมดอีกหน่อยถ้าปากทำปากดำได้คงทำไปแล้วมั้งเนี่ยดูแล้ว
ไม่ได้พี่ไม่ดูดบุหรี่ปากพี่ไม่ทำอยู่แล้ว
แล้วทรงผมพี่นี่นับวันเนี่ยนะ
จะได้
แต่ตายล้ำหน้าขึ้นทุกวันทุกวัน
แบบคูลๆอ่ะแบบสงกรานต์อ่ะแบบ boxing อ่ะ
นี่รองเท้านี่ไปสั่ง eBay มาแล้วมันผิดไซส์ด้วยป่ะเนี่ย ผมถามพี่ดิใช่ไหม
มันเป็น Yeezy Adidas
อ๋อ
คนในขาย
ว่าง่ายก๊อปตลาดว่าไงก๊อปตลาดใช่ไหม ชัดเลยนะก๊อปตลาดจริงด้วยว่าแล้ว
ต่อเข้ามาด้วยเฮีย400แพงต่อเขา200
โอ้โหใจคอเนาะก๊อปตลาดยังก๊อปยังลดขึ้นอีกเนาะ
เปล่าเลยครับ
ไม่เป็นไรอย่าคิดมากพี่มันรองเท้ามันเป็นโฟมล้วน
กระเป๋าเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากของตรงนี้ด้วยนะครับได้จัดไปไหนๆก็อุตส่าห์ donate มาตั้ง 5,000 อีก2 บาทหัวหน้าแก๊งดูอยู่ จุ๊บ เอาไป1จุ๊บนี่เนี่ย ให้1จุ๊บขอบคุณครับผมขอบคุณม้าจากน้องโทนี่ด้วยขอบคุณครับ ที่ส่งมาจากเมกาบางนาขอบคุณครับผมแหมอยู่ใกล้แค่นี้กันเองไม่บอกกันเลย นะฮะเอาครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ แล้วเดินอีเกียบ่อยเดี๋ยวบ้านใกล้ซะด้วย เฮ้ยเฮียมาอีกพันพ่อไงสาวใครวะเนี่ย มาอีก500 บาทมาอีก1,000มาอีก300มาอีก 4.94 มาอีก19 บาทมาอีก8 บาทมาอีก10 บาท ขอบคุณสำหรับ donate ครับขอบคุณผู้ชมครับขอบคุณแก๊งที่อยู่ทุกคนที่มาส่งเงินแก๊งสนับสนุนกาชาปองครับผมครับ ขอบคุณครับผมครับผมครับเดี๋ยวบอกให้ก่อนเลยกันจะได้ไม่นี่ เดี๋ยวบอกให้ก่อนเลยเดี๋ยวบอกให้ก่อนเลย เดี๋ยวจะ ได้อัปเดตกัน แป๊บนึงนะ
ใช่เหรอ
1843
แดงไหนแดงอะไรนะ
มาเพื่อน
184ลูก
ครับเสร็จแล้ว
เออ
ชิดใครครับ
พร้อมยัง
ชิดกับใครอะพี่สาว
เอาแล้วว่ะ2,850
ชิดกับใครพี่
เอาแล้วมาแล้วครับ2,850ลูกครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครั
อร่อยเลยอ่ะ
บ 2,850ลูกแล้วครับเฮ้ยไปบางไปบางขายยาก่อนปะดูปะ
ตั้งใจขายยาครับพี่
อย่าเสือกไอสัตว์ไอเหงือกสัน เก็บเหงือกไว้เสือกกับมะนาวเหอะ ไปเพื่อน